สวัสดีวันตรุษจีน
สินเจียยู่อี
ขอไง
สินเจียยู่อี
กินกินเจยุอี
สินนี่หวดใช้
นี่ช่วยใช้
เอาให้สินให้พรหน่อยสิวันตรุษจีนเนี่ย
เอาให้วันตรุษจีนให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลนะอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปขอให้เจริญเจริญเจริญก้าวหน้าต่อไป
สาธุแล้วก็เขาต้องให้อั่งเปาด้วยขออั่งเปามั่ง
นี่เอาอั่งเปาอีกเหรอ
เอาสิตรุษจีนก็ก็ต้องให้อั่งเปากันสิ เออ อ้าวเขาต้องให้
เออ
เออต้องให้เยอะๆด้วยให้น้อยไม่ได้นะ
เอา
อ้าว
ต้อง
<laughs> ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
สองร้อย
ไหน ฮะ ให้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสองร้อยเหรอไม่สองพันนะเหรอ <laughs> ฮะไม่สองพันนะเหรอ ขอ
โอ้
ฮะ
สองพันเลยก็พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ อยากจะได้สองพันนะเจ๊ ได้ข่าวว่าเขามีตังสองพันไม่ใช่เหรอ ฮะ มีตังเท่าไหร่ ลองเอามานับดูสิมีเท่าไหร่
เอารับอีก
ฮะ
เกือบสองพัน
ลองลองดู ฮะ
สองพัน
สองพันสองพันแล้วให้สองร้อยเองเหรอให้พันละร้อยเหรอ
ฮะ
สาธุขอบคุณค่ะคุณยายขอให้ยายอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงนะ
ขอให้ลูกหลานร่ำรวย
เออให้ยายอายุมั่นขวัญย
ให้ได้เป็นืเจ้าคนนายคนนะเออร่ำรวย
น ให้แข็งแรงแข็งแรง ให้เดินได้เลยนะ <laughs> ให้แข็งแรงแข็งแรงให้เดินได้เลยนะอย่าอย่าเจ็บอย่าป่วยนะ